เห็นไหมคะป้ายสำนักงานพัฒนาจังหวัดสุรินทร์โอท็อปเดี๋ยวเราก็ไปดูสินค้ากันเลยนะคะไปเลยค่ะ อันนี้เราเข้ามาก็จะมีสวัสดีนะคะขออนุญาตถ่ายทำนะคะ มีร้านค้าผ้าไหม อันนั้นงานทอผ้ากลุ่มนั้นเราถ่ายแล้วนะคะซี อันนี้เรามามีร้านผ้าไหม ผ้าไหมสวยๆแม่สวัสดีค่ะ ค่ะก็ ก็มาอยู่งานช้างงาน เลยนะคะบูธผ้าไหมสวยๆนะคะพี่ ให้ชมกันนะคะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามปรักคำสวยร่ำรวยปราสาทประกาศวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม ก็ทุกๆงานนะคะของจังหวัดสุรินทร์เราก็จะมี ผ้าไหมนะคะช้างผ้าไหมข้าวสารช้างผ้าไหมนะคะที่เป็น สินค้า ห้าดาวของเรานะคะ สวยงามลายอะไรอ่ะเราไม่เคยเห็นเลยนะคือ นี่
ฮะ
นู่น สวยจริงๆเลยนะคะ
ไม่ละน้องเกรงใจ
อืม
ไม่ละน้องจ้าจ้า จ้าจ้า เกรงใจน้องไปคนเดียวไปแถวนี้
มีลายแปลกๆให้ใหม่เลยนะคะพี่ แล้วก็สวยด้วย โดนใจมากเลย ลายอย่างเนาะนั่นเนาะ ลายหน่อยๆนี่เนาะ
เนี่ยนะ
พอไล่ไล่ตัวนี้นะคะ
แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียก อะไร
สวยจริงๆเพื่อน ลายปลาซิวเหรอพ่อ
กระซิบก้อย
ปลาซิวปลาสร้อยเหรอคะสวยจริงๆนะเพื่อน เอฟ ซี โอ้
ไม่แพงไม่แพง
เนี่ย ผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
สองพันสาม
สองพันสามไม่แพงนะคะสีโอ้โห ก็ราขาย นี่ มาเลย
เจิม ข้าวอยู่นี่ทำไมแม่ไปกินเราไปซื้อกินเนาะ เออได้เสื้อเสียใส่หุ่นเสีย
ครับ
ซื้อเมื่อวาน
ฮะ
ซื้อเมื่อวานร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยสวยงามนะพี่สิเดี๋ยวเราไปดู
เออ ใส่สบายไหมนะ เนี่ยตัวเล็กเนี่ยใส่ยัง
เนี่ย ชมลายก่อน ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยมาเจาะนะคะซีสายไหมสุรินทร์อันนี้ร้านสายไหม โอ้ เนี่ยผ้าไหมสวยๆมาอยู่ตรงนี้นี่เองซี อืม สวยจริงๆนะคะ นี่คือบูธนะคะหน่วยงาน นะคะ ดูลายหน้าเกี้ยว สวยงามมาก นี่ ลายหงนะเพื่อนสิ ลายหน้าเกี้ยว สวยจริงๆ อ้าว อืม สวยมากเลยสิ โอ้ ชมผ้าไหมก็ต้องต่อด้วยเครื่องเงินนะคะ เขาบอกว่าอยากอยากใส่ผ้าไหมให้เด่นต้องใส่คู่เครื่องเงินนะคะ แล้วก็มุกขาวนะคะด้วยสี อันนี้ เขาวิจัยกันมาแล้วนะคะนี่ นะคะ สวยจริงๆ นี่นะคะ เครื่องเงินเครื่องทองนะคะสวยจริงๆเลยนะคะสวัสดีครับ อันนี้ก็ของสุรินทร์ตลาดของดีเมืองสุรินทร์สุรินทร์เบส ดอท คอม นะคะก็วาง มาถึงนี่เลยนะคะของ อืม สวยจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็ วันวันนะคะบ้านสวนวันวันผลิตภัณฑ์ความงามก็อยู่ในกลุ่มของตลาดของดีเมืองสุรินทร์นะคะกลุ่มสุรินทร์เบส ดอท คอม เหมือนกันนะคะเพื่อนก็สั่งได้นะคะ สวยงามนะคะอันนี้เป็นเครื่องประทินความงาม มีปัญหาผมร่วงด้วยนะคะผมหงอกผมร่วงนะคะ ราคา
ได้จ้ะ
ห้าสิบ
อันนี้เป็นยาหม่อง
สองร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้จะเป็นเส้นผมสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ทำสีร่วงรังแคคันผมบางแล้วก็คือผมกระด้างแห้งกรอบพวกนี้รับประกันเลยนะคะตัวนี้วันทำเองแม่ค้านี่จะมีปัญหานะคะอันนี้เป็นลูกค้าลูกค้าที่ทำผมก่อนครั้งแรกอันนี้เป็นยาหม่องค่ะ
อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ลองเลยลองได้ค่ะ เอสตั้งคอเลยนะคะ เป็นเนื้อสมุนไพรตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะก็มีเครื่องสำอางนะคะ ผ้าไหม อันนี้คือสินค้าของดีเมืองสุรินทร์ของเรานะคะอันนี้ร้านดาวรุ่ง น้องดาวรุ่งก็มาอยู่ตรงนี้นะคะพี่มองหาอยู่ นะคะ ให้ผ้าไหม สวยจริงๆนะคะ อืม อันนี้ร้านต้มลายไทยนะ ก็นี้อันจะเป็นสินค้าสุรินทร์เว็บ อี พี ที่สองนะคะ เอฟ ซี ก็จัดให้เป็น อี พี ที่สองแล้วกัน อี พี นี้นะคะ นี้มีเข็มขัดหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะสินค้านะคะของดีเมืองสุรินทร์นะคะได้รับประกาศนียบัตร งานโอท็อปห้าดาวเลยนะคะร้านนี้ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะสิ
ไม่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาเขาเขามาพูดคำนี้เราก็เลย
นี่นะคะเสื้อ
อันนี้แสดงว่าเขาคิดว่าเรา
มาเบิ้งน้ำไข่ทุกคน
เราก็ต่อจากร้านผ้าก็มีร้านของกินนะคะอีสานใต้แซ่บโอ้ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันแซ่บขนาดไหนนะ นี่นะคะ น้ำพริกไข่เค็มกากหมูน้ำพริกแมงดาตาแดงน้ำพริกปลาย่าง กระปุกละห้าสิบบาทนะ นี่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดเจ็ดสิบนะคะ อันนี้ของกลุ่มสุริน .com สุรินเบส .com บริการจำหน่ายสินค้าชุมชนในตลาดออนไลน์นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศทั่วๆเลยนะคะในร้านค้านะคะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนะคะคือ นี่นะคะ นี่ ยังมีของร้อนขายนะคะพี่ แม่ค้าก็ขายของร้อนก็มีนะคะ
ค่ะเพราะอีฉันเป็นคนฮอตมากนะคะ
นี่
ฮอตจนมือโป่งมือพองเลยค่ะ
คนชอบร้อน นี่นะคะ ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่แม่ค้าผ้าไหม
ค่ะ
เอาคุณ ทำไมคุณธุรกิจเยอะจัง
โอ้ยอีฉันเป็นคนทั่วไปค่ะ
<laughs> อ่านะคะเมื่อที่เราก็มาตรงนี้นะคะเขาบอกว่าร้านค้าต้องถ่ายให้หมดนะคะ
เป็นคนทุกที่ค่ะ ค่ะ ไม่อย่างนั้น
อืม
ไม่อย่างนั้นถือว่าผิดนะคะ
ผิดค่ะใช่
ไม่ครบทีมสุรินทร์เบสค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของสุรินทร์เบสนะคะว้าวมีน้ำผึ้งป่าด้วย เอฟ ซี น้ำผึ้งป่าเดือนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งขวดเล็กสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ สามขวดหกร้อยเออแม่นบอก น้ำปลาก็มีวะนี่ เอ้ยเนาะ มาแต่ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารอบเย็นมาเขาก็จะมีอาหารนั่งทานในเก้าอี้นะคะจีอันนี้เรามาตอนกลางวันถือว่า ไม่จะได้ ไม่เสียอรรถรสในการทำคลิปนะคะจี นี่นะคะก็จะมีอาหาร ที่ผัดอยู่ก็มีมีลูกชิ้นแม่ทมอ้าวมีหลายอย่างเลยนะคะ กลุ่มของสุรินทร์เบสนะคะ นี่นะคะ
แก้วใบเท่าไหร่ แก้วด้วยนะคะ
อืม
แก้วแก้วใบเท่าไหร่
ขายของแล้วนะคะ แก้วไม้นะคะเดี๋ยวไปดูแก้วไม้แล้วกันกำลังน้องกำลัง ใบเท่าไหร่เอ่ย
ใบร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแก้วทำจาก
ไม้ตาล
ไม้ตาลนะคะ
ตาลค่ะสวยมีลวดลาย
ไม้ประดู่
ไม้ไม้ประดู
อันไหนไม้ประดู่
มีกำไลด้วยนะคะ
โอ้สวย
แก้วละวายด้วย
อันนี้ไม้ประดู่ใช่ไหมคะ
อืม อืมแก้วกาแฟมีมีมีถาดรองมีช้อนด้วยนะคะ
เป็นชุดค่ะ
ผ้าอบร้อยห้าสิบ
เก๋
อืมแน่หนูยกดูสิสวยดู นี่ เอฟ ซี ไม้ประดู ว้าว
ๆมีสองลายค่ะ
มีสองลายด้วยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้จับคลิปก่อนจับคลิปก่อนจับปกก่อนโอ้สวยสวยนะคะนี่นะคะแก้วไม้
แก้วหลายแบบ
มีแก้วไม้แก้ววาย
งาน แก้วไวน์นะคะ
ทรงเล็กทรงสูง
น่าจะดังรีวิวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ย อืม
มีทรงขาสั้นขายาว
ขาสั้นขายาวนะคะเพื่อน
มีหลายแบบค่ะ
มีหลายแบบ
หลายแบบให้เลือกเลยมีช้อนด้วยช้อนกาแฟ
ช้อนกาแฟ
อ๋อ
ให้เขารีวิวเอง
ไม่เป็นไรค่ะดีชอบมีคนหยิบให้
มี
นะคะ
แก้วอะไรแก้วกั๊ก
แก้วเป็ก
เป็กก็มีโอ้
ยะ
กักนะครับกักกักมือละกักสองกักนั่นเนี่ย
นั่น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  นั่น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 ้
โอ ย
โอ้แสดงว่าเคย
เคย
ถนัดเชียว
เชียวถนัดมากนะคะ
ถ้วยค่ะถ้วย
ถ้วยอันนี้ถ้วยข้าวต้มนะคะ
ช่วยข้าวต้ม
อืม
น้ำจิ้ม
ช่วยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ข้าวต้มต้องใส่นี้ข้าวต้มต้องนี้
น้ำจิ้มก็มีถ้วย
อันนี้เขาเรียกชามอะไรคะ
ชามพวกชามสลัดพวกเนี้ยใส่
อ่านะคะ
อ๋อน่ารักจัง
น่ารักมากเลยนะคะคุณ เอฟซี
อันนี้ใบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อันนั้นอันนั้นชาม
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ประดู่
ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทว้าวสวยนะเพื่อนสีสวย
สวยมาก
เหลือใบเดียว
มากเลยค่ะเหลือใบเดียว
แบบสูงเหลือใบเดียวแล้ว
เนี่ย
อืม
อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมเนี่ย
มือหอม
อร่อยอร่อยลูกอร่อย อืมหนูต้องเก็บไว้ให้ดีนะเดี๋ยวหาย
เออ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เอ้ยเพื่อนยืมไปยืมหน่อยยืมหน่อย
อย่ายืมนะยืมหน่อยสวยๆเอาไปอาบน้ำได้
เออเอาไปให้อาบน้ำ เอาไปอาบน้ำเฉย
อ่าค่ะเรียน
ได้
น้ำแม่เอาเจียดไหน
โทรมาแล้ว
อ่ะ
โอเค
เท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบ
น้ำเจียดไหนไปเลยไปเลยอายุมีฉันหนึ่งเราตักข้าวให้พระ
ใส่บาตรใช่ไหมลูกโอ้โห
อ่ะ อ่ะโอเคจะเอาใบหนึ่ง
น่ารักมากเลยกี่ขวบแล้วกี่ปีแล้วกันเนี่ย
นี่เหรอคะ
อ่า
สิบหกค่ะ
น่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
หนูเรียนที่ไหนอยู่ลูกหนูเรียนที่ไหน ศรีสะเกษไปศรีสะเกษนู่น
มาจากศรีสะเกษ
แล้วคะอ๋อไม่ใช่คนสุรินทร์ค่ะแม่เองนะคะโอเคเพื่อนๆ
เขมรเอง เอง
ทางนู้นก็ร้านเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปต่อค่ะค่ะเพื่อน ก็มีปิ่นโตด้วยโอ้โห เนี่ย ปิ่นโตน่ารักมากเลย โคมไฟโบราณกี่แก้ว โอ้ นี่งาน พันแปดร้อยบาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาท ชุดใหญ่สองพัน สวยงามมากเลยนะสีอันนี้อะไรนะ
โอ้ยพี่หญิงไม่มาบอกวันนี้
นวลนี่เขาเรียกอะไรลูก อันเนี้ย กำไรเหรอ กำไรเหรอประกอบชาม อ่ะ
สี่โมงเย็นหรือเปล่า
ยังไม่เปิดก็มีอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มขายของเครื่องรางนะคะกลุ่มเครื่องรางอยู่จุดนี้ อันนี้ก็มีการเย็บให้ดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากช่องตะวันรัศมีนะคะ
ค่ะเชิญชมได้เลยค่ะมีสินค้าเยอะ
ค่ะอนุญาตถ่ายทำ
มีแต่ของสวยๆค่ะ
ค่ะ
จากสุรินทร์นะคะ
ค่ะมาจากที่ไหนคะนี่
อ่าอำเภอขวาวศรีนรินทร์ค่ะ
อำเภอขวาวเหรอคะอือฮึ
ค่ะเป็นแหล่งทำเครื่องประดับหินสีแล้วก็เครื่องเงินค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ
เอายกมาทำที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทำให้เห็นเลยนะสิ
ค่ะ
เนี่ยสนใจตรงเนี้ย
กำลังประกอบค่ะ จะเป็นผ้าไหมในการอะแดปเป็นผ้าไหมพื้นเมืองมัดหมี่สามตะกอแล้วก็ใส่เงิน
ประกอบ อือฮึ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เป็นผ้าไหมเป็นสร้อยค่ะทำเป็น
ใช่
งานออกแบบงานดีไซน์ค่ะค่ะ
งานออกแบบนะงานดีไซน์
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ถ้าเสร็จแล้วตัวนี้จะอยู่สามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาท
ค่ะใช่ค่ะแต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
ค่ะแวะแวะมาชมตอนเสร็จ
น่าจะทำเป็นอะไรนะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
ค่ะเป็นสร้อยคอค่ะ
สวยเป็นสร้อยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นตะกรุดแล้วก็
ใช
<laughs> เอ่
ค่ะ
อเอาไปลงอาคมก็คงจะดีนะคะเพื่อนๆว้าวสายมูก็มานะ <laughs> สวยงามมากเลยอันนี้ของกลุ่มอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะเพื่อนซี
ร้านพจนาเครื่องเงินนะคะฝากค่ะ
นี่ พจนาเคลื่อนเงินอยู่ที่อำเภอขวาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และหนูมาตามตลาดนัดอะไรไหม
ก็อ่าจะเจอกันที่ตลาดเขียวบ้างถ้าถ้าว่างก็จะเข้าไปบ่อยๆอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าไม่ประจำเพราะว่าออกบูธค่ะถ้าไม่ติดออกบูธนะคะ
โอเค นะคะโอเคค่ะ
ค่
กลุ่ม
แวะมาชมได้ในงานช้างค่ะ
อยู่ในกลุ่มสุรินเบส .com นะคะ
ค่ะ
ก็มาเลือกได้เลยนะคะ ก็สั่งทางออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม เลือกสรรได้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะ ต้นตำรับเครื่องเงิน ของอีสานใต้เราเลยนะคะ อืม โอเค เพื่อน เราให้ดูร้านร้านค้าของ ของกลุ่มสุรินทร์เบสนะคะ ก็เก็บร้านค้าและมุมสินค้าให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะ ในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดเราต้องกราบประทานอภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้า มาเที่ยวงานช้างแฟร์ก็เลือกตลาดของดีเมืองสุรินทร์กลุ่มสุรินทร์เบส .com นะคะ มีให้เลือก มากมายเลยนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ